จะบอกว่าก่อนมาถึงเกือบจะหลงค่ะทุกคน เห็นแบงค์บอกว่ามีวัดตโนดอยู่สี่ที่ นี่ก็คิดว่าจะไปวัดตโนดที่ไหน แบงค์เขาก็เลยส่ง location มาให้ก็คือที่นี่นะคะ เป็นที่ที่เราอ่ะได้มาทำบุญทอดผ้าป่ากันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเดินเนาะ
ก็
เป็นยังไงบ้าง แนะนำหน่อยว่าตรงไหนอะไรก่อสร้างอะไรยังไง
วัดตโนดนะครับตั้งอยู่ที่ตำบลวัดฉลอมอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับอายุมากกว่าร้อยปีแล้วล่ะครับ
อืม
ก็เสนาสนะในวัดนี้ครับก็เก่าที่สุดคือจะมีพระโบสถนะครับที่เรา
อืม
ทำการบูรณะกันหาเงินสมทบทุนกันนะครับวัดนี้เป็นวัดที่ร่มรื่นพอสมควรนะครับมีต้นไม้มี
งั้นเราพาเขาไปเดินกัน
มากมายในนาคารใช่เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านเดินชมบริเวณรอบวัดนะครับอันนี้จะเป็นหอระฆังนะครับเป็นหอระฆังเป็นหอระฆังอยู่กลางน้ำนะครับเป็นหอเป็นหอระฆังโบราณนะครับสวยมากศิลปะก็จะเป็นแบบสมัยเก่าเลยนะครับครับ
ค่ะ อ๋อ อืม
ก็จะมีพระนาคปรกอยู่นะครับเป็นที่ร่มรื่นดีตรงนี้จะเป็นน้ำตกครับ
อือหือต่อไปเดี๋ยวเราไปดู
ครับ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปทางเข้านะคะ ไปดูสถานที่ที่เราจะไปบำรุงทนุบำรุงกันนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ
ก็จุดนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับก็
แกต้องอยู่ฝั่งนี้ฉันปะ
พระพระอุโบสถหลังนี้ก็ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลยปีสองสี่ห้าเจ็ดนะครับในสมัยปลายของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับก็สร้างแล้วเสร็จก็ในสมัยของต้นล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่งนะครับก็ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาก็ในสมัยรัชกาลปลายของรัชกาลที่หกนะครับครับ
อืม อืม
ก็เคยผ่านการบูรณะมาแล้วทั้งหมดสองครั้งนะครับก็ครั้งที่หนึ่งก็ได้รับการบูรณะเมื่อปีสองสี่ห้าเจ็ดนะครับ
อ๋อฮะ
แล้วครั้งที่สองก็ได้รับการบูรณะมาเมื่อปีพศสองห้าสี่เก้านะครับก็
อืม
เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปีสองห้าห้าสี่นะครับก็เลยเป็นเหตุทำให้พระประธานฐานพระประธานรวมถึงพระอุโบสถนั้นได้รับความเสียหายครับ
อือฮึ
วันนี้ทางมูลนิธิเราก็ดีใจนะครับก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับเดี๋ยวในส่วนของ
เดี๋ยวดิด้วยนี่ด้วย
พระอุโบสถนะครับก็เรากำลังเห็นอยู่ว่าช่างกำลังจะทำการปิดทองนะครับพระประธานก็จุดนี้ก็จะเป็นการซ่อมแซมเลยนะครับซ่อมแซมซ่อมแซมจริงๆของจริงที่เราเห็นอยู่
เออ โหของจริง ใช่ใช่กำลังโปะกำลังโปะ
ใช่ครับ
กำลังโปะเลยอ่ะ
จะดูอิฐแดงนะครับข้างในตอนนี้ยังความชื้นยังยังออกไม่หมดนะครับยังมีความชื้นอยู่ก็จะเป็นศิลาเป็นอิฐอิฐศิลาแบบสมัยสมัยโบราณอ่ะทุกท่านเดี๋ยวถ้าเกิดท่านเคยไปอยุธยาท่านจะเห็นอิฐตรงนี้แบบวัดใหญ่ชัยมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ ใช้แบบนั้นเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ตัวพระประธานอองค์ของพระประธานนะครับเป็นจะเป็นศิลปศิลปะศิลปะอยุธยาครับปางมารวิชัยนะครับท่านจะยิ้มมุมท่านยิ้มนิดนึงนะครับ
อ๋อฮะ เอออยากถามมาแบงค์แล้วนึกยังไงมาไงมาเป็นมาเลือกวัดนี้ในการทำโปรเจกต์เราอ่ะ
ก็จริงๆต้องบอกว่ามีเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับก็เป็นคนบางกรวยเรานี้แหละครับ
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ก็เคยบอกว่าเฮ้ยแบงค์ที่วัดนี้ตั้งแต่น้ำท่วมมาแล้วทีนี้วัดท่านฐานหรือว่าองค์พระประธานเนี่ยระเบิดออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
เออเขาก็บอกเอออยากจะหาเงินมาซ่อมแซมอยู่เหมือนกันนะก็พามาทำบุญ
อ่าฮะ
ก็พาผมมาทำบุญแล้วก็ผมก็เลยมาเจอนะครับ
อ๋อ
พอเห็นแล้วก็โอ้โหเราเห็นสภาพตอนนั้นจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนี้นะตอนนั้นก็คือจะเป็นเออเราจะเห็นอิฐข้างในเลยอิฐสีแดงๆเราจะเห็นอ่ะตอนนี้ก็คือท่านท่านเจ้าวาดก็ได้มีการซ่อมแซมไปแล้วเบื้องต้นนะครับก็คือครับครับ
อือฮึ อ๋อ ที่บอกใช่ปะที่บอกว่าเกิดจากน้ำท่วมใช่ไหมอ๋อมันก็เลยผุพังเราก็เลย
ใช่ใช่ใช่ครับเกิดจากน้ำท่วม เลยผุครับอม
พากันมาซ่อมแซมนะบำรุง
อมความชื้นใช่ใช่จนทำให้
อืม
ฐานแล้วก็องค์พระเนี่ยระเบิดออกมาเลยอายุอายุเป็นร้อยร้อยปีนะก็อย่างที่รู้กันนะครับและอุทกภัยก็น้ำท่วมใหญ่จริงๆน้ำซึมโอ้โหครับก็
ระเบิด ก็ การมาในทำบุญทำบุญในครั้งนี้เหมือนเรามาช่วยเขาเรียกอะไรนะหลังจากที่ถูกอะไรซัดทำร้ายแล้วเราก็มาช่วยการทนุบำรุงเหมือนเราได้ทำบุญใหญ่
ก็ ครับ เป็นบุญใหญ่จริงๆนะเป็นบุญใหญ่จริงๆเลยที่เรา
ทนุบำรุงศาสนาของเราให้ยังคงอยู่ใช่ปะอืม
ครับเป็นบุญใหญ่จริงๆนะครับ
โอเค
คือเอ่อหายากนะครับที่เราจะได้จะได้ทำบุญแบบนี้
เฮ้ยใช้เวลาเตรียมการนานปะก่อนจะมา
โอ้ ก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่มากราบพระอาจารย์เนาะแล้วทีนี้
เอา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 แบบว่าตั้งแต่คิดว่าเฮ้ยใครเป็นคนแบบทาบทามแล้วคิดว่าสุดท้าย
คือ ก็ ก็ต้องบอกว่าครั้งครั้งแรกเลยที่มากราบก็ตอนนั้นผมยังไม่ได้เข้าเป็นกรรมการยังไม่เข้าเป็นกรรมการมูลนิธินะก็เลยถูกชักชวนจากพี่ธนกฤษนะครับให้เข้ามาช่วยงานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าอะไรเนาะตั้งแต่พอเราเข้าไปก็งานที่เราได้รับมอบหมายก็คือ
ใช้เวลา ยังไม่เข้าเจซี อืมฮึ อืม ได้อย่างใจคิด
งาน ใช่งานเกี่ยวกับการกุศลเลยก็
อืม
นึกเอะใจขึ้นมาโอ้วัดตโนดที่เราเคยมาเนี่ยทรุดโทรมมากก็กำลังจะทำนุบำรุงอยู่ด้วยก็เลยนำเสนอในที่ประชุมอ่ะ
อืม อือฮึ
โอ้โหก็ได้รับตอบรับจากพี่ๆก็อนุญาตให้จัดโครงการ
คน ใช
ค่รับผมก็ ตอนแรกเลยเอาตรงๆเลยก็
กลัวจะไม่เกิด
กลัวจะไม่เกิดนะครับก็พยายามทำเต็มที่ครับทำด้วยความตั้งใจจริงๆนะครับพองานเกิดทำซองทำใบฎีกาอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้ก็หนักใจเรื่องเรื่องเงิน
<laughs> ค่ะ อ่าฮะ วันวันวันใช่มีวันนิดนึง
เรื่องเงินว่าเราจะได้เท่าเราจะได้เท่าไหร่เงี้ยก็มาคุย
ช่วงโควิดด้วย
มันเป็นช่วงโควิดแล้วก็มาคุยพระอาจารย์อาจารย์บอก แบงค์ได้เท่าไหร่ก็ก็เท่านั้นอันนี้เป็นงานบุญบาทหนึ่งสิบบาทอันนี้ส่งมันเท่ากันอยู่ที่เราตั้งใจทำ
อืม อืม
โอ้โหเกินคาดวันนี้ได้เก้าหมื่นเกือบแสน
ใช่ไหม ภูมิใจค่ะ
ครับถ้าเกิดไม่ช่วงโควิดเนี่ยผมว่าทะลุแสนกว่าแน่นอน
ใช่
ครับ
ก็ถือซะว่าวันนี้แบบว่าเป็นกิจกรรมแรกด้วยเนาะของพวกเราใช่ปะ
ครับเป็นกิจกรรมแรกนะครับของมูลนิธิยุวไทยสากล
ใช่
ในปี สองห้าหกสี่
สองห้าหกสี่
ถึงสองห้าหกห้าแล้วก็
ถูกต้อง
เป็นแล้วก็ต้องขอบคุณทางมวลชน เจ ซี ไทยด้วยที่
อืม
ช่วยกันร่วมทำบุญโดยเฉพาะยสทเราของปีนี้ก็ก็ช่วยประชาสัมพันธ์งานบุญนี้ให้ก็ต้องขอบคุณด้วย
ใช่ ตอนแรกทุลักทุเลมากนะ
ครับ ครับ
กว่าจะมาถึงที่นี่ก็ฝนตกปะ
ใช่ใช่ครับ
ฝนตกแล้วก็เฮ้ยยังไงพอเราทำบุญเสร็จแดดออกเปรี้ยงเลย
เมื่อกี้ก็เหมือนเหมือนฝนจะตกหนักเลยฮะพอตอนที่เราทำก็ร่มเย็น
ใช
อากาศร่มเย็นตอนนี้แดดเปรี้ยงละโอเค
่ ก็ดี
ก็ท่านรับรู้นะครับว่าเรามาทำบุญกันจริงๆเรามาด้วยใจจริงๆ
ใช่ โอเค
โอเคครับครับ
ก็เป็นคลิปคลิปวิดีโอคลิปแรกปะ
เป็นคลิปแรกเป็นคลิปแรกครับ
คลิปแรกด้วย
เป็นคลิปแรก
แล้วก็หวังว่าเราจะมีคลิปต่อๆไป
ครับ จะมีคลิปต่อๆไปนะครับ
เพื่ออัปเดตพี่ๆทุกๆคนนะคะ
ครับผม
โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้มิงกี้ในฐานะที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้ ต้องลาไปก่อนพร้อมกับประธานโปรเจกต์อย่างน้องแบงค์นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ